อะไร
ก็อต จิรายุเออ
นี่ไง คนนี้บอกเลยคิวบูสนั่นถีบกันกระจายขนาดนี้ เปิดปีมาคนดังหลายคนค่ะ เปิดตัวมีรักครั้งใหม่หลายคู่นะแต่จะมีอยู่คนหนึ่งเออ
ค่ะ เออ
คนนี้แหละคุณก็อต จิรายุ พระเอกฝีมือการแสดงขั้นเทพแถมโสดด้วย ซึ่งตอนนี้ค่ะกำลังจะมีผลงานหนังเลยบอกเลยว่าเป็นหนังแบบทุ่มทุนสร้าง
อืม
อลังการงานสร้างยิ่งจริง
โอ้ยิงกันตาแตกอย่างนี้เลยเหรอโอ้
โอ้โห นะ ปิดเมืองล่าพัทยาฮีทนี
บูเวอร์ เอ้ย
่ มันร้อนแรงมากเลยคุณผู้ชม
เมื่อกี้มีเหมือนเจ๊ไฝด้วยไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> คอตูมคล้ายๆ
อาจจะมีคล้ายๆ
เออ
อ๋อ
เออ คุณผู้ชมเดี๋ยวเตรียมชมกันเลย ชมกันในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ เรื่องฝีมือการแสดงอ๋อเราไม่ห่วงอยู่แล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
คนนี้เขาเข้าถึงทุกบทบาท แต่แอบห่วงเรื่องหัวใจนี่แหละโสดขนาดนี้เหงาบ้างเปล่า
อืม
โสดนานแล้วนะ หรือว่าเตรียมเปิดใจกับรักครั้งใหม่ เขาได้ร่วมงานกับคนหลากหลายคน มีปิ๊งปังใครบ้างเปล่าอ่ะไปดูค่ะ
เออ
ก็จิรายุสองพันยี่สิบสี่จะได้ติดตามอะไรบ้างคะนอกจากหนัง
มีหนังมี exhibition แล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังอีกหนึ่งเรื่องครับ
อืม
กำลังทำทำสร้างอยู่ happy ครับอยู่บ้านวาดรูปอยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่กับเนี่ยอยู่กับการทำหนังอยู่กับทีมงานนี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ก็คือไม่ไม่ต้องมีแบบคนอยู่ข้างกายแล้วก็
นี่เราพลุงพลังใช้ชีวิตของเราออกกำลังกายครับตลอด ทุกวันยังฟิตอยู่
ค่ะ
แข็งแรง
ก็ก็แข็ง
ครับครับ
ค่ะ
โอเค
ดูแลสุขภาพตรงนี้
อุ้ยท่าทางตอนนี้จะโฟกัสแต่เรื่องงานนะจ๊ะ แต่ความหล่อนี่คือแบบเราต้องโฟกัสยักคิ้วยักคิ้ว
แล้วเวลาเขาให้สัมภาษณ์พี่แจ๊คอะคือเขาแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วเราเป็นพี่แจ๊คเราละลายแล้วนะเราไม่
อืมอืม
เขาสุขุม
พูดอะไรแล้วนะ
จริง
โอ
นุ่มลึก
เออสัง้เกตอาการพี่แจ็คสิคนอื่นจะเป็นแบบว่าแปะไม้
ค่ะ
เอ
แปะมือ
เออ
แต่คนนี้โอ้โหนั่งนิ่งเป็นแม่
อ
เขาบอกเวลาถ้าเรา
ชีแล้ว
โอ้
ชอบใครเนี่ยเราจะเก็บอาการ
เก็บอาการใช
สงวน่ท่าที
รู้เลย
จ้า
เออ
อ่ะ